สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรือนลิ้นเร่ง เอ่อ เวฟร้อยสิบไอนะครับ เรือนลิ้นเร่งเนี่ย ตัวนี้มันค้างนะครับ เนี่ย เขาบิดไปแล้วมันค้างครับ เนี่ย บางเทื่อนก็บ่ลงนะฮะ บางเทื่อนก็ลง เขาต้องแก้ไขปัญหาโดยการถอดออกมาล้างครับ เนี่ย พอเขาประกอบใช้รถลูกค้าไปแล้วมันบ่เด้งนะครับ เวลาสตาร์ทอ่ะมันก็บ่ติดนะฮะ เอ่อ ผมก็จะมาถอดล้างให้เบิ่งนะครับ มันมี คนหนึ่งครับบอกว่าอยากเห็นวิธีการล้างครับ อยากเห็นวิธีการถอด เอ่อ ปีกผีเสื้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาถอดให้เบิ่งนะครับผม เอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราต้องถอด เอ่อ ถอดแมปก่อนก็ได้ หรือว่าถอด น็อตเบอร์แปดสองตัวนี้ก่อนก็ได้นะฮะ เขาก็จะถอดแก้ไขปัญหาแบบบ้านๆนี่แหละครับ ขั้นตอนแรกผมจะถอดแมปก่อนนะครับ แมปเซนเซอร์ครับ ถอดแมปเซนเซอร์แล้วผมก็จะ ถอดน็อตเบอร์แปดสองตัวนี้นะฮะ ดำปีนะครับ ถอดน็อตเบอร์แปดสองตัวแล้วเขาก็จะมาเจอนี่นะครับ ไอ้ ปีกผีเสื้อครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดปีกผีเสื้อกันนะฮะ ปีกผีเสื้อจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งกว้าง ฝั่งหนึ่งแคบนะครับ เวลาเขาถอดแล้วเวลาเขาประกอบเขาต้องจำดีๆนะครับ ถอดตอนเขาก็ถอดไปเลยครับ มันจะมีด้านตัวหนังสือนะครับ ด้านตัวหนังสือจะหันออกมาทางนี้ครับเนี่ยเราต้องสังเกตไว้ดีๆเวลาประกอบคืนเขาจะจะประกอบขึ้นเข้าทางเก่านะครับ ถอดน็อตออกแล้วเขาก็ถอด เขาชี้มถอดออกมาเลยครับเนี่ย เนี่ยนะฮะ ด้านตัวหนังสือ ด้านตัวหนังสือนี่ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เวลาเขาถอดเขาต้องจำดีๆนะฮะแล้วมันจะมี กิ๊บล็อกนะครับ เขาต้องถอดกิ๊บล็อกออกครับทางนี้ เมื่อเราถอดกิ๊บล็อกออกมาแล้วมันก็จะมีแผ่นพลาสติกนะครับเนี่ย เวลาเราประกอบเข้าไปเราจะได้ใส่เข้าตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ถอดออกมาเลยครับนี่ นี่นะฮะ เราต้องถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับ แต่ว่างั้นเวลาใส่เข้าไปอีกแล้วมันก็จะมีปัญหานะฮะ เนี่ยมันขึ้นขี้หมึกขี้เกลือครับนี่ ต้องถอดมาล้างนะครับ